โหเกือบสองล้าน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เกมนี้ก็มาเล่น เอ็ม เค อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบไม่มี scope แต่งแบบว่าไม่มีด้ามจับนะครับ คือมีแค่แม็กแล้วก็เลเซอร์เข้ามาแค่นั้นเลย ส่วน scope นี่ไม่ได้ใช้นะครับผม ส่วนสำหรับใครที่หาร้านเติมเงินอยู่ก็ฝากร้านซีโกกันด้วยนะครับ เติมถูกปลอดภัย เติมได้รวดเร็วทันใจด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ใครที่มองหาร้านเติมเงินอยู่ก็ฝากร้านซีโกกันด้วยนะทุกคน ราคาก็ตามนี้เลยครับ ถูกมากๆเลยนะ โอเค ก็มาเริ่มที่เกมนะครับ คือผมจะรัดลายเดินให้นะครับ แบบเร่งคลิปให้นิดนึงนะ เพื่อที่เวลาคนดูอ่ะจะได้สังเกตว่าเราผมเดินแบบไหน หรือว่าระวังตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เวลาผู้เล่นใหม่อ่ะจะได้รู้ หรือว่าคนที่กำลังหัดเล่นคลังแสงอ่ะจะได้รู้ว่า อ๋อ มันต้องระวังแบบนี้นะ มันต้องรอดู timing อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย พยายามสังเกตลายเดินว่าถ้าผมเกิดปั๊บมันจะเดินยังไงนะ
ไม่ตายแล้ววะทำตัวเองให้เหมือนบอทที่สุด เป็นไง มุกปลอมแปลง เอกสารว่าเราเป็นบอทเวอร์
timing นี้ก็คือผมรู้แล้วนะครับว่าศัตรูมาอยู่ทางขวามือผมเนี่ยอยู่แถวรถถังห้องเสื้อนะครับ มันไม่ได้วิ่งเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าบอทไม่ได้ยิง มาดูกันว่าผมจัดการยังไงนะ
เออไปหนึ่ง ว้า แตกไปสอง
หลังที่จัดการพวกนี้ไปเสร็จแล้วนะครับ ก็มีตี้ใหม่เข้ามาแบบเพียบมากเลย ก็มาดูกันว่าผมจะจัดการพวกเขายังไง
ไม่ไปปิดประตู <laughs> ปิดประตูก็โดนดิ ยีเนี่ย ให้มันคิดว่าผมเล่นไหน
timing เงี้ยคือผมไม่มี option พอที่จะเล่นกับเขานะ ผมก็จะเลือกที่จะแบบว่าเออเดินแบบทำตัวเหมือน bot แล้วก็วิ่งไปเปิด safe ดีกว่า แล้วก็รอจังหวะที่เขาเข้ามาทีละคนสองคนอะไรเงี้ย เราจะจัดการเขาง่ายกว่านะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะเล่นเดินแบบไหนนะ
เป็นบอทไว้ คนดูแผนผม แล้วทุกคนจะแบบว่า อันนี้สิ ปกติเราเท่าไหร่คือดาวคนดูร้อย คนดูร้อยสองคนขอบคุณครับถ้าผมมาตีหน่อย ข้างบนเป็นบอทว่ะ ตรงกลางเป็นคน ดับหนึ่ง โอเค วู้ฮู้ ฮ่าฮ่า หมดเกลี้ยง
เรียบร้อยหมดตี้ครับ ก็หลังจากนี้ก็เป็นการโซ้ยของแล้วครับ เพราะว่ามีตี้อื่นออกกันไปกับหมดแล้วนะครับ หมดแบบแล้วนะ เกมนี้
ใช่ป่าวะ ซีดีมัน เจ็ด เอ็ม ใช่ไหม เจ็ด เอ็ม ก็ เจ็ดสิบบาท เขาถูกอ่ะ คือ เฮ้ยศพเพียบเลยทุกคน เอ็กซ์หรอ ถามจริง แล้วผมจะทิ้งปืนไหนแล้วเนี่ย เออได้อยู่มั้ง โอ้โห ทิ้งได้เหรอ มันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะดิ โห ตัวนี้แต่งดีแล้วเนี่ย อยากเห็นหน้าหล่อๆของพี่ครับ เห็นแค่เงาก็รู้แล้วครับน้อง พี่หล่อ ต้องเห็นหน้าหล่อๆของพี่หรอ ใช่ไหม ใช่ ก่อนหน้านี้น่าจะไม่ขึ้นนะ ครบยังวะ เอาอะไรตัวนึง โห ตัวนี้ก็ เอ อาร์ ว่ะคน ตะโขแปง ไม่ได้แล้ว เฮ้ย เออช่างมันไปแค่นี้แหละ อ้าเอวันอยู่ในแม็กนี้โหเกือบสองล้าน เจ็ดตัวเลยเหรอว่ายิง มันน่าจะเก็บมาแล้วครับมันเก็บมาแล้วไอตัวนั้นอะไอตัว เอ อาร์ เอ อาร์ ตัวข้างหลังมันเก็บมาแล้ว
ส่วนเกมนี้ก็มี donate ให้เล่นปืน เอ็ม เค แบบแต่งเต็มๆให้ดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือส่วนมากอะปืน เอ็ม เค อะมัน โอ พี มากๆนะครับยิงระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลคือมันเป็นปืนที่แบบ แทบจะดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าปืน เอ็ม เค สิบสี่ นะ เหมือนเดิมครับผมก็เอาลายเดิมมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆอยากให้ผมแบบว่ารัดคลิปหรือไม่รัดคลิปหรือคลิปหรือเล่นคลิปยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะได้แบบว่าเออตัดถูกว่าเออพี่ลองปล่อยคลิปหรือว่าตัดจังหวะไหนออกอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
พี่ก็เก็บของผมไว้ไปตัวนั้นอะ ใช่ไหม โอเคมีคนมา เรียบร้อย ปาแก๊สไปครับแดงก็เปิด โอเค ปุ้ง โห เอ อาร์ เหรอ โอ๊ะ เงียบจังวะ มาฟาร์มแล้ว
เกมเนี้ยมันมีไอตัวตี้แดงอะมาเปิด safe ไว้ เพื่อนๆจำไอตัวนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเราควรที่จะจำไอตัวเนี้ยเอาไว้ให้มันแม่นนะเวลาเรายิงคนหรือนับคนจะได้นับถูกนะครับ
ตาย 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 โผล่ เงาโผล่เงาโผล่เงาโผล่ดูเงาโผล่ <laughs> แตก แตก หมดแมปแล้วปะขอดูก่อน ยัง
วิธีเช็คว่าคนหมดแมตช์หรือยังนะครับผมให้เพื่อนดูตรงปีตรงนี้จำไว้นะครับผมมันสามสิบสอง ยี่สิบแปดนะมันเหลือไอตัวข้างล่างตัวหนึ่งจำได้ปะที่ผมบอกอะ่ะมันมีตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาเปิดเร็วๆอะ่ะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้ มันอยู่ขวามือนี่เอง อยู่ตรงนี้ครับเนี่ย อยู่ห้องนี้ นั่งเหรอ หมดละ
โอเคก็หมด map ไปแล้วนะครับ ก็มาเคลียร์ของเดี๋ยวจะมาซูมให้ดูนะครับว่า เวลาคนหมด map แล้ว ping มันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ จาก สามสิบสอง ก็ ยี่สิบแปด ใช่ไหม คือถ้าเราเล่นเซิร์ฟนอกนะครับ บางทีอ่ะมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยอ่ะปรับ ping ต่ำอะไรเงี้ย มันจะอยู่ประมาณ สิบหก กับ ยี่สิบ นะ นี่เห็นไหม ยี่สิบสี่ จากเมื่อกี้ที่เป็น ยี่สิบแปด กับ สามสิบสอง เห็นปะมันจะอยู่ประมาณนี้นะ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบ นะครับ โอเค ก็ฟาร์มยาวๆครับ หลังจากนี้
เฮ้ย มา <laughs> ปิงมันดูเหมือนมันเหลือตัวหนึ่งอะ ผมเลยไม่ชัวร์เว้ย อันนี้ตัวแรกที่ผมยิงมัน ที่เดินเข้ามา ไอหมอนี่มันใส่หมวกคนตายเว้ย มันเลยต้องเป็นศพ อย่างที่ทุกคนเห็น ปืนหายไปไหนละ เอ็ม หนึ่งศูนย์ อีก มาเนี่ย คือ เอ็ม เค นี่ดูอิ่มจัดอะ ออกตลอดเลย โอเค นึกว่าจะซีดี เนี่ย อันเนี้ย เอ้าไปไหนละ เออ นี่ไง เครื่องเกม อะไรอีก ของแต่งแพงกว่าระเบิด โอเค เออ ไม่มีอะไรแล้วนะ ของแต่งเอานี้ทิ้งนะ เรดดอทอะแพง
ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ใครที่อยากให้ผมเล่นปืนอะไร คอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เออแถมเดี๋ยวเดี๋ยวแถมคลิปหลังๆให้ยาวๆดีกว่าทุกคน ก็จะไม่มีการพูดอะไรอย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการปิดจบสำหรับปืน เอ็ม เค ไปแล้วเนาะโอเค ใครอยากให้ทำปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคน
เมื่อกี้เนี่ย ยิงกันลึบอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวโดนผม เยอะอยู่เด้อ ไหนขอดูก่อนตัวแรก โอ้ตัวแรกนี่อวกาศเซนเจน เฮ้ยตัวที่สองปืนนี้ไม่เห็นนะ แต่เขาน่าจะเก็บของแต่งมาให้ผมฮออะไรเลยดูดิ ติ๊กต็อกแม่งอย่างมั่วทุกคน อ๋อของแดงไหม ยาทรงยาสูบอะไรครับพี่ชาย ผมยังไม่ได้ตำยาทรงยาสูบอะไรเลยทุกคน เข้าไปแล้ว ยาทรงยาสูบอะไรกัน โอ้ย ไม่โดน สองลูก อุ๊ย <laughs> กระเด็นไกลจังอะ <laughs> เรียบร้อยหมด เอ็ม หนึ่งหก โอ้ย เอเนี่ย เอาระเบิดแล้วกัน เฮ้ย ออกไปพอดี โอ้โอ้โอ้ดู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 เดินดูเดิน ไม่ทันแล้วสูเอ้ย ห้าตัว อ๋อ อ่าอ่า ตาย ไม่ตาย อ่าอ่า มา ตาย ไม่ตาย แกโดนเหรอแกตายแล้วเหรอ ตาย อยู่ข้างล่างผมอะ แกเห็นปะเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ตาย
อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
บ้านสี่ตัว
อืม แกโดนเหรอ โห
ไม่โดนไม่โดนผมยังไม่ได้เข้าผมผ่าอยู่
รวยอยู่อันเนี้ย โอ้ หมูจุง ใช่ ถ้าปิงมันลดแล้วก็คือมันไม่มีแล้วครับ กระเป๋าใหญ่ด้วย ดีนะ กระเป๋าใหญ่ เนี่ยเฮดโฟสองกระบอก เข็มยาของเพื่อน นี่ ได้ละหนึ่งชิ้น เนี่ยครับ ใครอยาก หา เงิน หาที่ฟาร์มนะครับเนี่ย รับจ้างฟาร์มครับ มูลบิด ร้านเลยเหรอพี่ ขอบคุณมันฝรั่งด้วยนะครับ แล้วก็ดอกกุหลาบด้วยนะครับ เห็นไหมร้านอีกแล้วโห